โคตมะค่ะ ร้านวินิตวันไก่ย่างส่งเข้าประกวดค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข2ค่ะ นางสาวพลอยไพลินศรีพันธ์ชมรมไก่ย่างเขาสวนกวางส่งเข้าประกวดค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไป หมายเลข3นางสาวทิติพรแววเพชรปกครองตำบลเขาสวนกวางส่งเข้าประกวดค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข4ค่ะ นางสาวณัฐมนโคกสันเทีย องค์การบริหารส่วนตำบลนางิ้วส่งเข้าประกวดค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 5 นางสาวอมิตาขันตรี โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูลส่งเข้าประกวดค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 ค่ะ นางสาวรุ่งนรินทร์ทวีรำโรงพยาบาลเขาสวนกวางส่งเข้าประกวดค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 7 ค่ะ นางสาวพรณภาโพธิยา ปกครองตำบลทำม่วงส่งเข้าประกวดค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 8 นางสาวยานิสาศรีบุญรอด องค์การบริหารส่วนตำบลดงเมืองแอมส่งเข้าประกวดค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 9 นางสาวชนิดการโปธา องค์การบริหารส่วนตำบลเขาสวนกวางส่งเข้าประกวดค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 10 นางสาวจิรนันท์วัชโรศิลป์องค์การบริหารส่วนตำบลคำม่วงส่งเข้าประกวดค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 11 นางสาวชนทิชาการทัน เทศบาลตำบลโนนสมบูรณ์ส่งเข้าประกวดค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 12 นางสาววชิรยาอุลาแก้ว ปกครองตำบลดงเมืองแอมส่งเข้าประกวดค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 13 นางสาวอภิญญาตุลา ปกครองตำบลโนนสมบูรณ์ส่งเข้าประกวดค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 14 นางสาวสุภัตราสาลิง เทศบาลตำบลเขาสวนกวางส่งเข้าประกวดค่ะ และผู้เข้าประกวดหมายเลขสุดท้ายค่ะ หมายเลข 15 นางสาวธาริณีรักพินิจปกครองตำบลนางิ้วส่งเข้าประกวดค่ะ และนี่คือผู้เข้าประกวดทั้ง 15 ท่าน ในการประกวดนางสาวเขาสวนกวาง ประจำปี 2568 ซึ่งแต่ละท่านนะคะก็ได้ทำหน้าที่นะคะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของการเดินโชว์ตัว ในส่วนของการตอบคำถามค่ะ และในรอบนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของการประกาศรางวัลการประกวดนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยรางวัลขวัญใจประชาชน รางวัลชมเชย 2 รางวัลค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 และตำแหน่งนางสาวเขาสวนกวาง ประจำปี 2568 ในค่ำคืนนี้ค่ะ อีกอึดใจเดียวค่ะทุกท่านคะ ดิฉันจะใคร่ขอประกาศในส่วนของตำแหน่งขวัญใจประชาชนนะคะ ซึ่งนับคะแนนจากดอกไม้ที่ได้รับมากที่สุดนะคะ และในโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านประธานคณะกรรมการนะคะ ตัดสินการประกวดนางสาวเขาสวนกวางนะคะ ท่านดรนันทวิทย์วรรณเสนค่ะ รองโฆษกพรรคเป็นธรรมนะคะ ได้ให้เกียรตินะคะ มอบรางวัลขวัญใจประชาชนด้านบนเวที ขอเรียนเชิญท่านค่ะ เรียนเชิญท่านเลยนะคะ ในส่วนของ นางงามที่ได้รับตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะได้รับรางวัลเงินสด 7,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศนะคะ และสายสะพายค่ะ เรียนเชิญน้องที่เชิญสายสะพายนะคะ ถ้วยเกียรติยศนะคะ และซองเงินรางวัลด้านบนเวทีค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้มอบรางวัลอีกครั้งหนึ่งค่ะ ท่านดร.นันทวิทย์วรรณเสนค่ะ รองโฆษกพรรคเป็นธรรมค่ะ ค่ะทุกท่านคะ และรางวัลแรกในค่ำคืนนี้นะคะ กับรางวัลขวัญใจประชาชน ในการประกวดนางสาวเขาสวนกวางประจำปี 2568 ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับตำแหน่งขวัญใจประชาชนผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลขไหนดีคะ หมายเลขไหนได้ดอกไม้เยอะสุดคะ ดอกไม้เยอะสุดคะแนนเยอะที่สุดในวันนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 ค่ะ นางสาวรุ่งนรินทร์ทวีรำนะคะ โรงพยาบาลเขาสวนกวาง ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รับเงินรางวัล 7,000 บาทสายสะพายนะคะ พร้อมด้วยถ้วยเกียรติยศนะคะ จากท่านประธานคณะกรรมการตัดสินการประกวด นางสาวเขาสวนกวางในวันนี้ค่ะ ดร.นันทวิทย์วรรณเสนนะคะ รองโฆษกพรรคเป็นธรรมค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 นะคะ นางสาวรุ่งนรินทร์ทวีรำนะคะ กับตำแหน่งนะคะ ขวัญใจประชาชนในวันนี้และขอขอบพระคุณนะคะ ผู้มอบรางวัลค่ะ ท่านดร.นันทวิทย์วรรณเสนนะคะ รองโฆษกพรรคเป็นธรรม แล้ววันนี้ท่านยังนำหน้าที่ในการเป็นประธานในการตัดสินนะคะ ในตำแหน่งนางสาวเขาสวนกวางในวันนี้ด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ และในลำดับต่อไปค่ะทุกท่านคะ จะเป็นการประกาศผลนะคะ ผู้ที่ได้เข้ารอบ 5 คนสุดท้าย เพื่อที่จะได้ลุ้นตำแหน่งนะคะ นางสาวเขาสวนกวางประจำปี 2568 ค่ะ สาวงามที่ได้รับการประกาศชื่อให้ก้าวออกมาด้านหน้านะคะ2ก้าวนะคะ ขออนุญาตไม่เรียงตามลำดับ หมายเลขนะคะ และผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายท่านแรก ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลข 5 ค่ะ นางสาวอมิตาขันตรีค่ะ เรียนเชิญค่ะ และผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายท่านต่อไปนะคะ ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข 9 ค่ะ นางสาวชนิการโปธาค่ะ ผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายนะคะ ท่านที่ 3 ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 ค่ะ นางสาวรุ่งนรินทร์ทวีรำค่ะ และผู้เข้าประกวดนะคะที่เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายท่านที่ 4 ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข 3 ค่ะ นางสาวทิติพรแววเพชรค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะที่เข้ารอบการประกวดในรอบ 5 คนสุดท้ายในครั้งนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข 7 ค่ะ นางสาวพรณภาโพธิยาค่ะ และนี่คือ 5 ท่านนะคะ มายืนใกล้ๆกันได้เลยค่ะลูก มายืนใกล้ๆกันได้เลยนะคะ โอเค ตรงกลางเวทีได้เลยนะคะ และนี่คือผู้เข้าประกวดที่เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือเพื่อแสดงความยินดีกับอีก 5 ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ และขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้กับสาวงามที่เข้าร่วมในการประกวดในวันนี้นะคะ ทั้ง 10 ท่านในวันนี้ด้วยค่ะ เชิญน้องพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะคะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลข 1 นางสาวคำกรโคตมะนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 2 นางสาวพลอยไพรินศรีพันธ์ค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 4 นางสาวณัฐมนโคกสันเทีย ผู้เข้าประกวดหมายเลข 8 ค่ะ นางสาวยานิสาศรีบุญรอด ผู้เข้าประกวดหมายเลข 10 ค่ะ นางสาวจิรนันท์วัชโรศิลป์ผู้เข้าประกวดหมายเลข 11 ค่ะ นางสาวชนทิชาการพันธ์ผู้เข้าประกวดหมายเลข 12 ค่ะ นางสาววชิรยาอุลาแก้ว ผู้เข้าประกวดหมายเลข 13 ค่ะ นางสาวอภิญญาตุลา ผู้เข้าประกวดหมายเลข 14 ค่ะ นางสาวสุภัตราสาลิง และผู้เข้าประกวดหมายเลข 15 ค่ะ นางสาวธารินีรักพินิจค่ะ 10 ท่านนี้ก็คือบุคคลที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นตัวแทนนะคะ ของพวกเรานะคะที่ได้มาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้การประกวดในปีนี้นะคะ สมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับนางงามทุกท่านในวันนี้นะคะที่เข้าร่วมการประกวดค่ะ และ1ใน 5 ท่านนี้ค่ะ แน่นอนค่ะทุกท่านคะจะได้รับตำแหน่งนางสาวเขาสวนกวางประจำปี 2568 ไปครองนะคะ ซึ่งในโอกาสนี้ค่ะ ดิฉันจะขออนุญาตประกาศนะคะ ในส่วนของรางวัลชมเชย 2 รางวัลนะคะ ซึ่งรางวัลชมเชย 2 รางวัลนี้ค่ะ จะได้รับรางวัลเงินสดนะคะ ท่านละ 2,000 บาทนะคะ โดยในส่วนของรางวัลชมเชยค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ท่านกำนันตำบลดงเมืองแอม ท่านกำนันบุญเพ็งปัดไทยนะคะ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลชมเชยให้กับผู้เข้าประกวด ที่เข้ารอบ 5 ท่าน ด้านบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญท่านค่ะ สาวงามที่ได้รับการประกาศชื่อนะคะ ให้รับรางวัลนะคะ กับท่านกำนันบุญเพ็งปัดไทยนะคะ เป็นเงินรางวัลนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านกำนันตำบลดงเมืองแอมค่ะ ท่านบุญเพ็งปัดไทยค่ะ และรางวัลชมเชยนะคะ รางวัลแรกค่ะ รับรางวัลเงินสด 2,000 บาท ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลข 3 ค่ะนางสาวทิติพรแววเพชรค่ะ ปกครองตำบลเขาสวนกวางส่งเข้าประกวดค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านกำนันตำบลดงเมืองแอมนะคะ ท่านบุญเพ็งปัดไทยที่ให้เกียรติมอบรางวัลกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญมอบรางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลค่ะ ขอเรียนเชิญท่านกำนันสำราญอุดมทรัพย์นะคะ กำนันตำบลนางิ้ว ให้เกียรติมอบรางวัลชมเชยด้านบนเวที ขอเรียนเชิญท่านค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ตอนนี้เหลือ 4 ท่านแล้วนะคะ ที่จะมาลุ้นว่าใครจะได้รับตำแหน่ง นางสาวเขาสวนกวางประจำปี 2568 ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยทีเดียวนะคะ สวยและก็ตอบคำถามดีกันทุกคนเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านกำนันตำบลนางิ้วนะคะ ท่านกำนันสำราญอุดมทรัพย์นะคะ และรางวัลชมเชยรางวัลที่ 2 ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลข 7 ค่ะนางสาวพรณภาโพธิยา ปกครองตำบลคำม่วงส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบพระคุณท่านกำนันสำราญอุดมทรัพย์นะคะกำนันตำบลนางิ้วนะคะ ให้เกียรติมอบรางวัลในส่วนของรางวัลชมเชยในครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ และรางวัลที่ดิฉันจะประกาศต่อไปนะคะ เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะคะ จะได้รับรางวัลเงินสด 7,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพายค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญนะคะ ท่านกำนันตำบลเขาสวนกวาง ท่านกำนันวีรรัตน์เจริญเชื้อนะคะ ได้ให้เกียรติมอบรางวัล รองชนะเลิศอันดับ2นะคะ นางสาวเขาสวนกวางประจำปี 2568 ด้านบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญท่านค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ คนประกาศก็ตื่นเต้นค่ะ คนชมก็ตื่นเต้น นางงามยิ่งตื่นเต้นนะคะ เรียนเชิญท่านเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านกำนันตำบลเขาสวนกวางท่านกำนันวีรรัตน์เจริญเชื้อค่ะ และรางวัล รองชนะเลิศอันดับ2นางสาวเขาสวนกวางประจำปี 2568 เงินรางวัล 7,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพาย ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลข 6 ค่ะ นางสาวรุ่งนรินทร์ทวีลำค่ะ โรงพยาบาลเขาสวนกวางส่งเข้าประกวดนะคะ ได้รับสายสะพายในส่วนของ สายสะพาย ขวัญใจประชาชนไปแล้วนะคะ รับอีกหนึ่งรางวัลค่ะ ในส่วนของรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะ ได้รับเงินรางวัล 7,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพายค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันกับท่านวีรรัตน์เจริญเชื้อนะคะ ท่านกำนันตำบลเขาสวนกวางนะคะ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะ ค่ะทุกท่านคะตอนนี้เหลือ2หมายเลขเท่านั้นนั่นก็คือหมายเลข5และหมายเลข9ค่ะก้าวมาข้างหน้าตรงจุดที่แนะนำตัวค่ะ ยืนด้านข้างกันนะคะหันหน้าเข้าหากันค่ะลูก จับมือกันค่ะลูก ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมคะ ใครจะได้รับตำแหน่งนี้นะคะ ระหว่างหมายเลข 5 และหมายเลข 9 นะคะ ทุกท่านคะดิฉันจะขออนุญาตประกาศในส่วนของตำแหน่งนางสาวเขาสวนกวางนะคะ และแน่นอนค่ะ การประกาศในลำดับต่อไปก็จะเป็น รางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่ 1 นางสาวเขาสวนกวางประจำปี 2568 นะคะ และ ผู้ที่ได้รับตำแหน่ง นางสาวเขาสวนกวางประจำปีพุทธศักราช 2568 ในงานเทศกาลไก่ย่างเขาสวนกวาง และบุญกุ้มข้าวใหญ่ประจำปี 2568 ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข น่าจะตรงใจกับกองเชียร์ทุกท่านค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 5 ค่ะ นางสาวอมิตาขันตรีนะคะ โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูลส่งเข้าประกวดค่ะ และแน่นอนเลยค่ะ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 9 นางสาวชนิการโปธาค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ จะขออนุญาตมอบรางวัลในส่วนของรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนนะคะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนางิ้วค่ะ ท่านจรูญสิริโคจรสมบัตินะคะ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ด้านบนเวทีนะคะ เงินสด 9,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศ และสายสะพายนะคะ ให้กับนางสาวชนิการโปธา ผู้เข้าประกวดนะคะ จากองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสวนกวางค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านนายกเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนางิ้วนะคะ ท่านจรูญสิริโคจรสมบัติค่ะ ให้เกียรติมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะ รางวัลเงินสด 9,000 บาท พร้อมด้วยเกียรติยศและสายสะพายค่ะ ขอแสดงความยินดี ด้วยนะคะ นี่ก็การตัดสินของคณะกรรมการของเราเป็นคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 5 ท่านนะคะ ก็ตัดสินอย่างเป็นเอกฉันท์นะคะ ภายใต้เกณฑ์การให้คะแนนนะคะ ที่ดิฉันได้นำเรียนท่านผู้ชมและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับผู้ที่ได้รับตำแหน่งทุกท่านนะคะ ขอแสดงความยินดีกับนางสาวเขาสวนกวางประจำปี 2568 นะคะ พร้อมรองทั้งสองพร้อมด้วย ตำแหน่งขวัญใจประชาชนนะคะ และรางวัลชมเชย 2 รางวัลนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ ปีนี้มงยังไม่ลงปีหน้าเอาใหม่ได้นะคะ มาประกวดใหม่ได้นะคะ น่าจะเป็นกองเชียร์จากเขาสวนกวางวิทยานุกูลนะคะ ให้กำลังใจผู้เข้าประกวดของเรานะคะ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณท่านนายกจรูญสิริโคจรสมบัตินะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนางิ้วค่ะ ทุกท่านคะและลำดับสุดท้ายค่ะ เป็นการมอบรางวัลการประกวด ให้กับตำแหน่งนางสาวเขาสวนกวางประจำปี 2568 ค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านพ่อเมืองเขาสวนกวางของเราค่ะ ท่านนายอำเภอเขาสวนกวางนายสรันปานจันทร์นะคะ ได้ให้เกียรตินะคะ มอบรางวัลการประกวดนะคะ ด้านบนเวทีค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะ ในส่วนของคณะกรรมการที่ทำการตัดสินการประกวดนะคะ ด้านบนเวทีเพื่อมอบรางวัลและถ่ายภาพนะคะ ร่วมกันกับสาวงามผู้ที่เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายและผู้ที่ได้รับตำแหน่งนางสาวเขาสวนกวาง ประจำปี 2568 ในค่ำคืนนี้ค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะเรียนเชิญ ท่านนายอำเภอเขาสวนกวางค่ะขอเสียงปรบมือดังต้อนรับท่านนายอำเภอค่ะ ท่านสรันพานจันทร์นะคะนายอำเภอเขาสวนกวางนะคะ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ และเรียนเชิญในส่วนของคณะกรรมการที่ทำการตัดสินในวันนี้นะคะ การนี้เรียนเชิญท่านนายอำเภอเขาสวนกวางค่ะได้มอบรางวัลการประกวด ให้กับผู้เข้าประกวดที่ได้รับตำแหน่ง นางสาวเขาสวนกวางประจำปี 2568 นะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 5 ค่ะ นางสาวอมิตาขันตรี โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูลส่งเข้าประกวดค่ะ ได้รับเงินรางวัลนะคะ เป็นเงินสด 15,000 บาทพร้อมมงกุฎนะคะถ้วยเกียรติยศและสายสะพายค่ะ มงซ้อนมงไปเลยนะคะ สายสะพายเงินสดแล้วก็ถ้วยรางวัลด้วยนะคะ เป็นมงซ้อนมงไปเลยนะคะ เรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันกับนางงามเขาสวนกวางนะคะ เป็นเซตแรกก่อนนะคะ ค่ะและเรียนเชิญสาวงามทั้ง 4 ท่านค่ะ ได้ร่วมบันทึกภาพ ร่วมกันกับท่านนายอำเภอและแขกผู้มีเกียรติรวมถึงคณะกรรมการที่ทำการตัดสินการประกวดด้วยนะคะ เรียนเชิญค่ะ ยืนข้างท่านนายอำเภอได้เลยค่ะ